ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยี่สิบ Thailand Wheels ช่องของคนรักรถที่อยากให้ทุกคนได้อัปเดตข้อมูลยานยนต์ใหม่ๆ จากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะรถที่มีความแปลกใหม่ สเปคแรงฟังก์ชันล้ำ และการออกแบบที่ไม่ซ้ำใครวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกระบะตัวแรงสุดโหดจากอเมริกา Mack Pickup RS ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mack ที่เคยโด่งดังใน เรื่องของรถบรรทุกและพาหนะเพื่อการพาณิชย์แต่ครั้งนี้ Mack มาในรูปแบบใหม่ รถกระบะสมรรถนะสูงดีไซน์ดุดัน พร้อมฟีเจอร์สุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะ Mack Pickup RS สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นกระบะที่มีทั้งความแข็งแกร่ง ทนทาน และสไตล์อเมริกันพันธุ์แท้ด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่มีโลโก้ Mack Bulldog ขนาดใหญ่ เป็นเอกลักษณ์กันชนหน้าทรงหนา พร้อมหม้อไฟ Daytime Running Light แบบเลดที่ลากเส้นยาว จนถึงมุมตัวถังสร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง และน่าเกรงขามด้านข้างรถใช้เส้นสายที่ชัดเจนดุดันมีช่อง ระบายอากาศหลอกเพื่อเพิ่มความสปอร์ตซุ้มล้อขนาดใหญ่ใส่ยางออลเทอเรนขอบ ยี่สิบ นิ้ว เพิ่มความบึกบึน และพร้อมลุยทุกสภาพถนน ห้องโดยสารภายในของ Mack Pickup RS ก็ถูกออกแบบมาให้สะดวกสบาย และทันสมัยเบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินด้ายคู่พร้อมระบบอุ่น และระบายความร้อนมีหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลสำหรับมาตรวัด ขนาด สิบสอง นิ้ว ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน รวมถึงระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์พรีเมียมที่ให้เสียงกระหึ่มทุกย่านความถี่ เครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน Mack Pickup RS ปี สองพันยี่สิบหก คือขุมพลัง วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร Supercharged ที่ให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด เก้าร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time มีโหมด Terrain Management ให้เลือกหลายโหมด เช่น Snow Mud Sand และ Rock เพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะกับสภาพถนน แม้จะเป็นกระบะสายลุยแต่แม็กก็ไม่ลืม เรื่องความปลอดภัย มาพร้อมระบบช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับขี่ในพื้นที่แคบหรือทางวิบากง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมีระบบ Auto Parking Assist ช่วย ให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ ตัวกระบะด้านหลังออกแบบมาให้ใช้งานได้อเนกประสงค์รองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม พื้นกระบะบุวัสดุกันรอย และมีปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์สำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้ากลางแจ้งเหมาะสำหรับทั้งงานก่อสร้างแคมปิ้งหรือเดินทางไกลระบบฝากระบะท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า และสามารถแยกเปิดแบบ สอง ส่วนเพื่อความสะดวก ช่วงล่างของ Mack Pickup RS ใช้แบบ Independent Suspension พร้อมโช้คอัพ Fox Performance Series ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนอัตโนมัติตามลักษณะการขับขี่ และยังมีระบบ Active Dampers ที่ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีทั้งทางเรียบและทางขรุขระ ในด้านเทคโนโลยี Mack Pickup RS ปี สองพันยี่สิบหก มีระบบ Remote Start ที่สามารถสตาร์ทรถจากแอปมือถือระบบติดตามพิกัด จี พี เอส แบบเรียลไทม์ระบบตรวจสอบสภาพรถและการแจ้งเตือนล่วงหน้า รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาโดย เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่ และตอบสนองคำสั่งได้แม่นยำ รถรุ่นนี้มี ไอ